เรามาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะ ผมมาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะครับ ว่าต่อเนื่องจากวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ เราจะมีการปรับเปลี่ยนแผนกันอย่างไรนะครับ ทองคำได้ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะครับ ซึ่งทุกท่านทราบแล้วตั้งแต่เมื่อวันจันทร์นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ เมื่อวันจันทร์เนี่ยทองคำมันก็มีการย่อตัวลงมาตามแผนนะครับแล้วลงมาถึงกรอบแรกที่ผมให้เอาไว้เนี่ยที่ 1,668 จนถึง 1,670 เหรียญนะครับ โดยที่ทองคำเนี่ยมันย่อลงมาได้ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,664 เหรียญนะครับ ก่อนจะมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ แบบรุนแรงเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้เมื่อวานนี้นะครับ ที่ราคา 1,716 เหรียญนะครับ มาถึงเป้าหมายนะครับในกรอบที่ 3 ที่ผมให้ไว้เมื่อวันจันทร์นะครับ ผมให้ไว้ที่ประมาณ 1,715 จนถึง 1,718 เหรียญนะครับ ก็เป็นอันว่า แผนที่ให้ไว้เมื่อวันจันทร์นะครับสำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแผนเมื่อวันจันทร์นะครับ ไม่ต้อง ตามไปดูแล้วนะครับ ให้ยึดเอาแผนของคลิปเฉพาะกิจวันนี้นะครับ เป็นหลักไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะถือว่า เมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับ แผนที่ให้ไว้เนี่ยมันจบแล้วนะครับ เอาวันนี้เป็นหลักนะครับ เพื่อใช้ในวันพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์ต่อไปนะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับทองคำก็ เคลื่อนไหวอยู่นะครับ ประมาณ 1,708 เหรียญนะครับ ตอนอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะ ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่นะครับ มันก็คงเกิดขึ้นกับชาวเหวนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ลากขึ้นมาเนี่ยนะครับ ครบ 100 เหรียญพอดีเป๊ะเลยนะครับ จากราคาต่ำสุดเมื่อ พฤหัสที่แล้วนะครับ ต่ำสุดที่ 1,616 นะครับ มาเมื่อวานนี้วันอังคารนะครับ ก็ลากขึ้นมาจนถึง 1,716 นะครับ ก็ 100 เหรียญพอดีเป๊ะเลยนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนปวดหัวกับพอร์ตพอสมควรนะครับ บางท่านก็อาจจะพอร์ตแตกไปแล้วก็มีนะครับ บางท่านก็อาจจะมีการ hedging port นะครับ มีทั้งฝั่งเปิดซื้อ buy ทั้งฝั่งเปิดขาย sell นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลักๆแล้วคนที่น่าจะหนักใจสุดก็น่าจะเป็นชาวเหวนะครับ เพราะคาดว่าน่าจะมีออเดอร์ sell นะครับจำนวนมากเลยนะครับ เราจะแก้ไขพอร์ตยังไงดีนะครับ ราคาทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้อีกไหมนะครับ หรือว่าจะย่อตัวลงมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ จะหนีจากวิกฤตนี้ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยแล้วกันนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับในช่วงของวันที่ 9 จนถึง 11 พฤศจิกายน 65 ครับมีดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ ปัจจุบันนะครับทองคำนะยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเทรนขาขึ้นระยะกลางครับมันเกิดเสียสมดุลแล้วนะครับทำให้จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,625 เหรียญนะครับเมื่อวันจันทร์นะตอนนี้ครับย้ายตำแหน่งครับมารออยู่ที่ 1,655 เหรียญนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับยังไม่เสียสมดุลก็ยังอยู่ที่ 1,625 เหรียญนั่นเองนะครับนั่นแปลว่าตอนนี้ครับจุดสับขาหลอกหรือจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางอยู่ที่ 1655 แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวอยู่ที่ 1625 นะครับ ข้อ 2 ครับ ออกมาทรงนี้นะครับก็แปลได้ว่าครับทองคำนะครับยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปต่อได้อีกนะครับโดยมีการย่อตัวลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับเหมือนเดิมครับอาจจะย่อ 2 ขึ้น 4 ย่อ 3 ขึ้น 5 นะครับโดยตัวเลขที่หลายท่านอยากรู้นะครับว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะย่อลงมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอาจตอบเลยครับว่ากรอบแรกนะครับที่ราคาทองคำนะครับจะมีโอกาสย่อตัวลงมาได้นะครับจะอยู่ที่ 1,698 จนถึง 1,700 เหรียญนะครับกรอบที่ 2 ครับอยู่ที่ 1,683 จนถึง 1,685 แล้วก็กรอบที่ 3 ครับอยู่ที่ 1,670 จนถึง 1,672 เหรียญนะครับแน่นอนครับเมื่อย่อลงมาแล้วนะครับไอ้3กรอบนี้นะครับใครที่อยากจะรอดักเปิดซื้อบายนะครับก็สามารถดักรอเปิดซื้อบายตาม3กรอบนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อ 3 ครับด่านสำคัญนะครับที่ราคาทองคำเนี่ยนะครับจะขึ้นต่อได้หรือว่าจะพอแค่นี้นะครับก็คือคงต้องมาวัดใจกันที่ด่านสุดท้ายอยู่ที่ 1,714 เหรียญนะครับถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุราคานี้ขึ้นไปได้นะครับจะเป็นคืนนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ตามเนี่ยครับก็ทองคำก็คงขึ้นต่อแบบไม่ต้องสงสัยนะครับเป้าหมายกำไรแรกครับก็น่าจะไปถึงประมาณ 1,730 จนถึง 1,732 เหรียญนะครับแล้วก็เป้าหมายที่2ครับจะอยู่ที่ 1,750 จนถึง 1,755 เหรียญแล้วก็เป้าหมายสุดท้ายครับอยู่ที่ 1,770 จนถึง 1,775 เหรียญนั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 ครับ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับไม่สามารถ rebound ขึ้นไปยืนเหนือ 1,714 เหรียญได้แล้วนะครับทองคำครับมีโอกาสก็จะปรับตัวลงมานะครับให้ชาวเหวเนี่ยได้หายใจอีกสักหนึ่งเฮือกนะครับก็ ตัดสินใจเอานะครับว่าจะตัดขาดทุนนะครับในกรอบตรงไหนนะครับตามข้อ 2 ที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็หาทางเนี่ยแก้พอร์ตโดยการดักเปิดซื้อ buy ติดมือเอาไว้บ้างนะครับเพื่อที่ว่าถ้าเกิดมันย่อลงมาแล้วเด้งขึ้นต่อเนี่ยจะได้ทำกำไรขาขึ้นได้บ้างนะครับ ข้อที่ 5 ครับ สำหรับคนพอร์ตว่างตอนนี้นะครับมีถามมาเยอะว่าพอร์ตว่างตอนนี้ควรทำอะไรดีนะครับอ่ะแน่นอนครับพอร์ตว่างครับตอนนี้ก็ย่อมจะมี 2 เสียงในหัวนะครับ ใครที่อยากจะเปิดซื้อ buy นะครับหรือใครที่อยากจะเปิดขาย sell นะครับจะเลือกตรงไหนยังไงดีนะครับผมสรุปแบบนี้นะ สำหรับคนที่เลือกจะเปิดซื้อ buy ตอนนี้นะครับถามว่าทำได้ไหมอ่ะตอบเลยว่าทำได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราเล่นตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะครับแต่ให้จำจุด stop loss หรือว่าจุดตัดขาดทุนให้ดีก็พอนะครับว่า จุดตัดขาดทุนหรือว่าจุด stop loss เนี่ยของขาขึ้นนะครับ ให้ดูที่ 1,695 เหรียญนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,709 เหรียญนะครับก็ย่อลงมาอยากซื้อก็ซื้อไปนะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 1695 ลงไปได้นะครับควรจะ stop loss ตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากตัดขาดทุนก็ไม่เป็นไรครับก็ถ้าหลุดต่ำกว่า 1695 ลงไปได้นะครับก็ ค่อยไปซื้อ buy เฉลี่ยเพิ่มเอาละกันนะครับแต่จำให้ดีครับว่าจุด stop loss จริงๆเลยหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนจริงๆเลยเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,655 เหรียญนะครับหลุดต่ำกว่า 1655 ได้นะครับยังไงก็ควรจะตัดขาดทุนออกไปก่อนปลอดภัยที่สุดนะครับ ทีนี้ ส่วนคนต้องการเปิดขาย sell นะครับสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะตอนนี้ราคาถือว่าขึ้นมา100เหรียญเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้บ้างนะครับแต่ว่าให้ยึดเอาด่าน 1,714 เหรียญเป็นเกณฑ์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,709 เหรียญ 1,710 เหรียญเปิดขาย sell ได้ไหมอ่ะเปิดขาย sell เลยนะครับเสี่ยงเลยเปิดขาย sell เลยแต่ถ้าเกิดทองคำทะลุ 1,714 เหรียญหรือ 1,715 เหรียญขึ้นไปได้ครับก็ค่อย stop loss ตัดขาดทุนนะครับแล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปแทนนะครับเพราะว่าเราเล่นตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันทะลุ 1,714 หรือว่า 1,715 เหรียญขึ้นไปได้นะครับทองคำก็คงขึ้นต่อแบบไม่ต้องสงสัยนะครับ อ่ะ ข้อ 6 ครับนั่นแปลว่าภายใน 2-3 วันนี้นะครับราคาทองคำนะก็จะเคลื่อนไหวในกรอบราคา 1,695 จนถึง 1,715 เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันทีนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้นะครับก็อาจารย์เติ้งก็ยังให้น้ำหนักนะครับไปทางฝั่งเปิดซื้อ buy มากกว่าในช่วง 2-3 วันนี้นะครับโดยยึดเอาด่าน 1,655 เหรียญเป็นเกณฑ์นะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่นะครับ ก็ย่อลงมาก็ทยอยเปิดซื้อ buy เข้าไปนะครับ เก็บของได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 1,655 เหรียญลงมาได้นะครับ อันนี้ควรจะ stop loss ตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell ลงมาแทนนะครับ อ่ะ จบสำหรับ Gold Spot นะครับ มาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5%กันบ้างนะครับ ผมสรุปดังนี้นะ ข้อที่ 1 ครับ ทองคำนะครับในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์นะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ โดยจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงนะครับ จะอยู่ที่ด่านราคา 29,400 บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 29,400 บาทได้อยู่นะครับ แนวโน้มทองคำครับยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะครับ โดยเป้าหมายกำไรครับจะอยู่ที่ 30,200 บาทต่อบาททอง ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะไปจบที่ 30,350 บาทต่อบาททองนะครับ โอเค ข้อที่ 2 ครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ มันสามารถ ย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 29,670 บาทต่อบาททองได้นะครับ อันเนี้ยให้เปิดขาย sell ตามลงไปเลยนะครับ เป้าหมายกันมาจะอยู่ที่ 29,550 บาทต่อบาททองนะครับ แล้วเกิดราคาทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 29,550 บาทลงไปได้ด้วยนะครับ เปิดขาย sell ตามลงไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ 29,350 จนถึง 400 บาทต่อบาททองนะครับ ข้อที่ 3 ครับ ใครอยากเปิดซื้อ buy นะครับผมให้ 3 จุดนะครับ ตอนที่ทองคำมันย่อตัวลงมานะครับ สามารถเข้าซื้อได้นะครับ ก็คือ 29,650 29,500 แล้วก็ 29,350 บาทต่อบาททองนะครับ ทั้ง 3 จุดนี้เนี่ยสามารถที่จะย่อลงมาแล้วก็ดักเปิดซื้อ buy ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ